생각나니 그날 밤 소나기를 만났던 날.
สวัสดีค่ะ สวัสดี Vlog นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแก้วกำลังจะ กลับบ้านนะคะ ก็เลยจะถ่าย Vlog ให้ดูกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ยายจริง ๆ ก็ไม่เชิงเซอร์ไพรส์หรอก จริง ๆ เคยบอกเขาว่า อยากจะไปทำบุญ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 ใกล้กว่าเดิมนะ เพราะว่าปกติอยู่แบบ อยู่เหมือนแบบอยู่ในแถวลาดพร้าวเนาะใช่ไหมมันก็จะกว่าจะขับรถออกจากลาดพร้าวได้มันก็นานนะคะ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆแถวบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใกล้เท่าไหร่ก็ใช้เวลาเหมือนกัน ใกล้สุพรรณเนาะแต่ว่าไม่ใกล้กาญจนบุรีโอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ ก็ ไปเจอกันที่บ้าน เราจะไปไหนกันคะวันเพ็ญเดือน12น้ำตะนองเต็มตลิ่ง
ไปทำบุญลูก
แม่ไปทำบุญไหนโชว์ชุดซิซื้อแล้วใส่เลย
<laughs> น่าเกลียด
แต่นั้นโอ้ดูผอมดูผอม
หนู
วัดอะไรไปวัดอะไร
วัดเขาตอง
เราจะไปวัดเขาตองนะคะ
หนูเขียนนามสกุลด้วยเนี่ย
เราจะไปไหน
เราจะไปทำบุญทอดกฐินที่วัดเขาตองค่ะ เราไปกับหลานนะ นั่นแหละ <laughs>
เมื่อวานกินอิ่มไหม
เอ็มจะกินข้าวเมื่อวานอร่อยเอ็มดี อ่า
นี้เราก็ถึงวัดแล้วนะคะ วัดเขาชื่อแบบเหมือนมีคำว่าเมืองลับแลด้วย อันนี้ก็จอดรถไว้ข้างนอก เพราะว่า ต้องเดินเข้าไปหน่อย อันนี้มาสาย เพราะแกไม่รู้ไงว่าเขาแบบทำกี่โมงได้ยินแม่บอกว่า 11:30 คิดว่าจะออก 11:30 เขาบอกว่าพระเขาถวายกฐิน 11:30 กัน <laughs> พลาดเลย อันนี้นะคะเราก็อยู่ในวัดกันแล้วนะ คนเยอะมาก ให้ดู
ทอดกฐินกันไม่มีอะไร
มาทอดกฐินวัดเขาตอง
ไม่ทอดกฐินวัดเขาตอง เมืองลับแล ก็
ทำสวยๆนะ กำลังถ่าย Vlog อยู่
ยาย
มาทำไร
มาทำบุญ ที่วัดเขาตองแล้วก็
เก่งเนี่ยจำแม่น
เป็นเมืองลับแลด้วยเดี๋ยว
อยากมา
ทอดกฐินกันค่ะ
ฉลองบาท
2 บาทคือ
แม่งไม่ค่อยรู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ถามเลย
<laughs>
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ทำบุญเสร็จแล้วเรียบร้อย เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็
ได้ทำบุญรู้สึกรวยขึ้นไหม
รวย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 
ถามยายดิ
หนูแหละกลับไปขอให้หนูรวยๆ
รวย ขอให้รวยมีเงินเยอะๆให้มา 500ทำบุญ500ได้500,000
เออ มีคนเมตตาสงสาร
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แพห้อยขา
แกงจืดก่อน
อ้าวอาหารมาแล้ว น่ากินไหม
ข้าวไม่ทาน
เป็นอาหาร
จะรอแกงจืดก่อน
ที่ร้าน
ร้านอะไรนะ
อาหารที่ร้าน แม่น้ำแควใช่เปล่าอ่ะ
ร้านอะไรนะ
อาหารที่มุมแม่น้ำแคว
ไม่ได้คิดไว้ก่อนไง
โคตรอะไร
โอ้ตอนนี้นะคะก็ถึงห้องแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับคลิป Vlog วันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะยาวหรือว่ามันจะสั้นหรือว่ามันจะยังไงนะแต่ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะที่ได้เจอ the gang ของตัวเจนะคะ ใน Kaewvlog เราแบบคอมเมนต์ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วเราก็จะพยายามตอบทุกอย่างนะจ๊ะหรือว่าถ้าใครที่ชอบแบบสวยงามก็ไปที่ช่องหลักได้เนาะก็ หวังว่าจะชอบอะบางทีก็ อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกอย่างที่แบบไปทำมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นวันนี้ก็ก่อนที่จะขึ้นมาในห้องนี้ก็ไปกิน เจ๊ไข่ซีฟู้ดกับตัวเจ๊แอมมานะคะแล้วก็พี่แอมนะคะก็นั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เอากล้องไปลืมใครที่อยากจะแบบคุยกันมากกว่านี้หรือว่าคุยกันแบบว่าสดกว่านี้ที่แบบไม่ต้องถือกล้องเดินไปเดินมาก็ไปที่แฟนเพจได้เพราะว่า เดี๋ยวแก้วจะกลับมาไลฟ์ Facebook นะคะให้แบบมากขึ้นละกันเพราะว่าที่อยู่ใหม่ของตัวเจ้นะคะมัน 4G เข้าถึงที่อยู่เก่าคือโทรศัพท์เป็น 4G แต่สัญญาณเข้าไม่ถึงเพราะว่าแบบ คือมันก็อยู่แบบตัวเมืองกว่านี้นะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนห้องมันไม่โล่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็เข้าไม่ถึงแต่ตอนนี้มันเข้าถึงแล้วนะคะก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook Fanpage หรือว่า Instagram ใครที่อยากจะเมาท์มอยกันพวกซีรีส์เกาหลีอันยองอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปที่ Twitter เพราะว่าเราสามารถตอบกันแบบ ยิงกันได้เยอะเนาะเพราะว่าคนตามไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็จะเห็นง่ายกว่านะคะโอเควันนี้ก็ขอไปแล้วเดี๋ยวแก้วจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วเพราะว่า มีประจำเดือนด้วยรู้สึกแบบเพลียๆนะคะแล้วก็ขับรถติดโคตรโอเคไปแล้วบ๊ายบาย